ครับ วันนี้จะพามาดูเทน่าใส่ท่อลอดนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ยดูวิธีการใส่กัน ก็ทำการถอด ขาตั้งคู่ออกนะครับ ยึดน็อตตรงนี้เข้าไป น็อตจะตรงกันนะครับ แล้วแต่ทางร้านนะครับสำหรับใครนะครับที่ถอดขาตั้งคู่ไม่เป็นนะครับ มันอยู่สภาพนี้ครับ เป็นสลักนะครับ แล้วก็ เป็นกิ๊บล็อกปิ้นล็อกไว้ครับ ให้เราทำการดึงปิ้นออกนะครับ แล้วก็ชักสลักออกขาตั้งก็จะหลุดนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เข้ารูปเป๊ะนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลูกแดด standard นะครับ อย่างนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ